กูมาแล้วเว้ยเฮ้ยบอลชักนมเดินนำมาเว้ยเฮ้ยสั่งเซ็กซี่โบอากันนามิจะสั่งเก็บคนจ้องตาก็หา
ลักกี้กู on top ไอ้สัตว์ไอ้พวกปลายหามึงอย่ามาเทียบไอ้สัตว์มึงก็รู้ดิว่าพวกมึงมันนอนหันเดี๋ยวกูซัดมึงให้หลับพร้อมยัดหน้ามึงด้วยหมัดเลยสัตว์เดี๋ยวบอสชักนมกูเดินมาพอมีสหายที่เคียงบ่ากูเดินตามเก็บไปพวกวันที่พัดลงกูตามทางซัดพวกมึง
อะ โทษทีอินไปหน่อย ผมไม่ได้เข้ามาที่นี่นานมากเลยนะครับทุกคน เอาว่าผมจะไม่พูดมากแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะแฝงตัวอยู่กับแก๊งลักกี้นะครับซึ่งผมต้องรอ airdrop นะครับเพราะไม่งั้นไม่รู้ว่ามันจะรวมตัวกันตอนไหนซึ่งมันส่วนใหญ่จะแยกกันนะครับเพราะว่าแก๊งลักกี้แน่นอนว่าเป็นแก๊งที่ยืนหนึ่งนะครับไม่ค่อยมีใครที่จะกล้ามางัดข้อหรือแข่งข้อกับลักกี้เลยสักแก๊งอะครับ คือง่ายตบมาหมดแล้วครับตบมาทุกแก๊งเลยนะครับ รู้สึกคิดถึงไงไม่รู้นะครับแต่พี่จะปลอมตัวนะวันนี้ ใส่กระดาษขาวโอเคพี่จะแฝงตัวดูซิว่าคนในแก๊งเนี่ยจะจำพี่ได้หรือเปล่านะครับ กูว่าไม่จำกูไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะพี่ไม่ได้เข้ามาจะเป็นเดือนแล้วนะครับก็ต้องขอโทษแฟนครับที่ติดตามชักนมด้วยนะครับเพราะว่าพี่ ไม่ได้แคส GTA เกือบเดือนเลยนะครับต้องไปตรงไหนกันวะเนี่ย airdrop เนี่ย ซึ่งพี่ไม่ได้เข้ามานานใช่ไหมแล้วพี่ก็ โห คนเล่นเยอะมากเลยเนี่ย251 คนน่ะถือว่าประเทศค่อนข้างจะสังคมน่าจะเริ่มเติบโตแบบว่ากว้างขวางแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าตอนก่อนที่พี่จะ เลิกเล่น GTA เนี่ยคนเล่นประมาณ 70-80 คนเองมั้งทำไมตอนนี้มัน250หรือว่ามันคนเล่นเยอะมากอะประเทศนี้ก็จะออกแนวแบบว่า เป็นประเทศแบบต่อยนะครับวัยรุ่น boxing ก็จะเยอะนิดนึงแต่ก็จะเป็นสังคมประเภท roleplay นะครับมาแล้วว่ะดูจะเจอแก๊งลักกี้หรือเปล่าใช่เหรอวะลักกี้ป่าวะ เฮ้ยลักกี้ว่ะไอ้เหี้ยกูแฝงตัวกันไอ้สัตว์ไว้จำกูได้ป่าวะ เรารถก่อน คุณไม่มีกุญแจรถอะไรวะโหบวกกันนัวเลยไม่ใช่มันจะจำกูได้ป่าวะไอ้สัตว์ ไอ้บ๊อบอยู่ไหนวะกูอยู่ที่ใกล้บ๊อบดีมันจะจำกูได้ไหมโหมีไม้เบสโล่เหรอเฮ้ย มีไม้เบสโล่เหรอ
ไปไหมน้อง
เอ๊ะ
กูโดนเพื่อนต่อยอยู่รัวๆเลย โอ้ย
เฮ้ยจำกูไม่ได้เลยไม่มีใครจำกูได้เลยเฮีย กูเอาด้วยเอากูเอาด้วยเอา เฮ้ยตายหนึ่งเว้ยเฮียกระจอกว่ะไอ้สัตว์มาดิเชี่ยกระจอก
โนวดากาวดาไกวดากี
เฮียไม่มีใครจำกูได้เลยสัตว์ไอ้ยกูเป็นบอสพวกมึงเลยจำกูไม่ได้จริงเหรอไอ้เฮีย
เอาดิรออะไรอ่ะ
ต้องอยู่ใกล้บ๊อบไอ้บ๊อบน่าจะจำกูได้แล้วเฮ้ยใครมาวะ จับสลับก่อนไอ้สัตว์
กล่องชุบว่า
นั่นแหละครับการเป็นบอสการเป็นมาเฟียการเป็นแบบคนใหญ่คนโตจะไม่ทำผู้หญิงนะครับ
เสร็จแล้วแต่เลือด
โอ้โหแต่ถ้าเสียงแบบนี้ ชักนมก็ไม่ไหวนะครับบอกเลย โอ้ยกูกลัวติดขี้ว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหเสียงแบบนี้ไม่ไหวนะจ๊ะขอสักทีละกัน
ว่าผิด
ไม่มีใครจำกูได้เลยทุกคนกูมีความรู้สึกนะเว้ย ทำไมว่ากูแค่หายไปอ่ะไม่มีใครจำกูได้เลยเฮียเดี๋ยวกูยืนแบบไร้ตัวตนไปเลยอ่ะทุกคนโหมันจอดรถเรียบร้อยกันจังวะนั่นดูนี่โคตรเป็นระเบียบเลยก็ดูเอานะครับขนาด airdrop คือไม่มีใครกล้ามายุ่งกับลักกี้อ่ะ แค่ airdrop อะครับคิดเอา คน250 240คนเนี่ยไม่มีใครกล้าเหยียบมาครับเพราะรู้มายังไงก็ได้นอนเปแน่นอน
สัตว์
อันนี้ใครวะเนี่ย
พี่ฮัลโหลไม่อยู่เนี่ย
เฮ้ยคุณแผน อันนี้ใครวะ
ปล่อยเลยเนี่ยมึงกดสวิตช์
ไอ้ขอบบ้าป่าวะ ไม่มีใครจำเฮียอะไรกูได้เลยไอ้เฮียนี่ใครเนี่ยผมไม่คุ้นเลยน่าจะเป็น
สุ่มดวงให้ใครจะได้ใครโดนชี้ก็อดโอเคปะ
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ก่อนเอาเริ่มจากก่อน
ไม่มีใครจำกูได้เลยอ่ะไอ้เชี่ยบอมอยู่ไหนวะ
เอามาเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
อยากเล่นว่ะ
เก็บคืน
โอ้ไม่มีใครทักกูเลยอ่ะ ไม่ดังแล้วใช่ไหมอ่ะราศีความเป็นหัวหน้าแก๊งมันไม่มีแล้วใช่ไหมอ่ะน้องโอ้ยเอามันหนีไปไหนกันวะตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
ไอ้ก็โน5 7 8 7
ไอ้ไม่มีใครจำกูได้เลยอ่ะไอ้บ๊อบไม่ได้จำกูไม่ได้เลยอ่ะ
เอามาเอามา
มือขวากูแท้
6 8 7
พี่
6 8 7 6 8
ๆเฮียบ๊อบเป็นอะไรหรอวะ ใครวะเนี่ย ใครวะ ไอ้ละนี่ว่ะไอ้เหี้ยไอ้ละไอ้ละไอ้สัตว์กูไปด้วยละไอ้เหี้ยกูเหงา เอาไอ้เหี้ยโอ้จำกูไม่ได้สักคนเลยสัตว์ไม่จริง มันจำกลิ่นตัวกูไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเสียใจแล้วจริงๆอ่ะมันควรจะทักหน่อยอ่ะแบบเอ้ยบอสหรือเปล่าอะไรเงี้ยนั่น
รันขวางทางปืนอ่ะ
โอ้ยกูยืนอยู่เฉยๆ
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนวะ กูติดตูดไอ้บ๊อบอยู่ดีมันจะจำกูได้มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันตัวไหนวะไอ้เหี้ยบ๊อบเนี่ย เอาไอ้เหี้ยบ๊อบหายไปไหนแล้วเอาเพื่อนหายเอาไอ้บ๊อบก็หายโอ้ไอ้เหี้ยไม่มีใครจำกูไหลตัวเลยทุกคนดูดิไอ้เหี้ยไม่มีใครจำกูได้สักคนเลยอ่ะเฮ้ยก็แต่ความรู้สึกนะเว้ยหรือว่าชื่อชักนมมันหายไปจากวงการ GTA ไปแล้วทุกคนผมแบบอย่างวะโรงพยาบาลอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้เผื่อมีคนขึ้นรถกับเรา
ไอ้คอมจะเพิ่งก็ได้
อ๋อคนนี้มีรถแล้วโอเคเพื่อนเราน่าจะไปโรงพยาบาลครับตะกี้สู้กันก็น่าจะเสียเลือดเสียเนื้อนะครับ ป่ะแฝงตัวต่อทุกคนไอ้เหี้ยแม่เสียใจว่าไม่มีใครจำพี่ได้เลยอ่ะ เปิดตัวอย่างเท่เย็ดเคไม่มีใครจำกูได้เลย no name เฉยไอ้สัตว์ แล้วมันถึงเวลาที่พี่จะกลับมา comeback แล้วทุกคนพี่ว่ามันน่าจะใกล้ละ คิดดูก่อนละกัน รถนี่กูก็ไม่ได้เปลี่ยนสีนะเนี่ยไม่มีใครเอะใจเลยสัตว์เอ้ยแบบเฮ้ยรถบอสหรือเปล่าวะคุ้นๆทะเบียนนี้มันไม่มีใครจำกูได้เลยวันซี่แต่เปล่า ไม่รู้จะล็อกไม่ล็อกแม่งไอ้สัตว์ เฮียบ๊อบอยู่ไหนวะ
อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยอะไรกันวะนะ
อุ้มฉัน
เศร้าใจว่ะทุกคนเนาะ ไม่น่าเลยแล้วอันนี้พี่ก็ไปสรรหาหน้ากากที่แบบว่า
ถามเจ้าตัวนะ ถามคนอื่นมันไม่ดีนะ
ไม้กำลังสาวเลยต่อย
บอกไปแล้วพี่ไม่เชื่อ
นายไม่เชื่อใจเขาเหรอ นายเชื่อใจนายก็ต้องถามเจ้าตัวสิการถาม เรื่องของเจ้าตัวต่อหน้า
เฮ้ยไอ้ล้ามันมีจิตว่ะไอ้ล้ามันมีจิตสัมผัสว่ะ
ใช่อะ
ถามว่าใครอะ ที่บอกอยู่แต่ว่า
ใช่
ไอ้มีไอ้ล้าคนเดียวที่ทักว่าใครอะคนอื่นไม่เอะใจเลยผมจะแฝงตัวจนกว่ามันจะจำกูได้อะ มันจำกูไม่ได้จริงวะ
ต้องผ่อนเยอะๆไอ้เขา
ก็แม่คุณยังไม่
เดินตามบ๊อบดีกว่าไอ้บ๊อบมันต้องเอะใจมึงแหละเฮียมันแบบคนมือซ้ายมือขวา มือขวามันต้องแบบเฮ้ยใครวะอะไรเงี้ยบอสแน่เลย
โอ้ยทำอะไร
กูรอคำนี้อยู่มึงจงพูดออกมา เฮ้ยเสียงลูกกูนี่หว่า ดูดิลูกกูจะจำกูได้ไหม
นิสัย จะคล้ายๆแมวส้ม
พี่บ๊อบบี้หนูฝากไว้ก่อนนะพี่
ดูดิลูกจะจำกลิ่นตัวกูได้ไหมอะ
อยากเป็นแมวของเธอ
ใช่ แต่จะไม่เหงา
เหมือนแมว
ลูกกูแท้ๆมันก็ยังจำกูไม่ได้
บ๊อบก็น่าเหมือนพี่บ๊อบบี้นะเนี่ย
เฮ้ยโบอาก็อยู่นี่หว่าโบอาตัวไหนวะเนี่ย
สิริไปทำอะไรมาบ้าง
โอ้โห อุ้มผัวแต่น้อย ขนยังไม่ทันขึ้นมีผัวแล้วไม่บอกกูด้วยนะ
ไปดูดอม
โอ้ทั้งคู่เลยอุ้มผู้ชายทั้งคู่เลยเดี๋ยวก่อนนะมันเปลี่ยนยุคสมัยหมดแล้วเหรอเดี๋ยวนี้คือผู้หญิงอุ้มผู้ชายกูงงว่ะไอ้เหี้ยไอ้บ๊อบมึงไปดูลูกกูเลยเหรอไอ้สัตว์มึงดูที่เนี่ย ล้านแค่ไหนเนี่ยมึงดูที่เหี้ยกูรับไม่ได้ เฮ้ยมึงจำกูไม่ได้จริงเหรอไอ้สัตว์ มึงจำกูไม่ได้จริงๆเหรอบ๊อบเอ้ย
คดีไปไหน
อย่าเสียงดังไปอย่าเสียงดัง
โรงพยาบาล
กูว่าไอ้ลามีเซนส์สุดแล้วในแก๊งเนี่ยละเอ้ยกูเอง
หัวขาวอ่ะ
ใครเนี่ย
พี่บ๊อบบี้เหรอ
ซิริ
ได้ไหม
ไปเล่น airdrop มา
มันพูดยากน่ะ
ไอ้สัตว์เออมีไอ้ละที่ถามอยู่คนเดียวไอ้สัตว์
ไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะนี่กระซิบนะเขาไม่ได้ยินหรอก
คือเหินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงฝั่ง
ฉันต้องร้องเพลงนี้ให้เขา
น้ำตากูจะไหลทุกคนไอ้ละถาม3 รอบแล้วคนในแก๊งไม่มีใครถามสักครั้งเลยว่ากูคือใคร
สงสารเขาเนาะ
กูต้องใส่หมัดไฟไหมเผื่อมันจะเป็นการใบ้อะไรนิดๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
สิริก็ต้องเข้าใจนิดนึงอ่ะ แบบพี่บ๊อบเขา ต่อสู้เก่งไง
เชี่ยอะไรนี่นมโผล่หัวนมมึงจะโผล่อยู่เลยไอสัตว์เอ้ย
เขาไม่ได้
ยุคสมัยใหม่อุ้มผู้ชายกูละงึดอยู่ไอ้ละดีกว่าไอ้เชี่ยละน่าจะรู้ว่ากูเป็นใคร กูทำท่าประจำตัวกูดีกว่าท่าประจำตัวกูมันอะไรวะเดี๋ยวกูดูก่อนเผื่อมันจะแบบเฮ้ยท่านี้บอสทำบ่อยบอสมาแน่นอนท่านี้นี่ท่านี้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 เดี๋ยวยีราจำได้ปะ
เราเป็นอันว่าเข้าใจตรงกัน
เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้มาเที่ยวน่ะ
อือฮึ
เงียบเลยไอ้เหี้ย
ที่ตอน
กูมันเหม่อ
ตีอะ
ไอ้บ๊อบดีกว่าไอ้บ๊อบดีกว่าบ๊อบน่าจำกูได้ท่านี้เลยบ๊อบท่านี้มีคนเดียว
เขาหาย
บ๊อบเอ้ย
9 ถึง 10 คน
อย่าให้กูต้องเฉลยเฮ้ย
ก็เลยหยุด
ก็คือกด
มีคนท้องด้วยเหรอวะ
มัน
เฮ้ยท่ายืนเก๊กแบบนี้มันมีคนเดียวนะไอ้เฮียมึงจำไม่ได้จริงโอ้โหโอ้กูท้อว่ะ
ความเสียหายที่
ก็เยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮียเตียงบ้านใครวะ
ไอ้สัตว์กูนึกว่าเฮ้ยบอสหรือเปล่าเจริญนะฉันจำกูไม่ได้จริงเหรอวะ
กันนะ
ลูกกูก็จำกูไม่ได้ทุกคน อีดอกนี่มันไปท้องกับใครมาวะน่ะ มันเดี๋ยวนี้มันมีแบบการท้องมีแบบนี้แล้วเหรอวะ ตลก
อะไรเงี้ย
อ่ะท่านี้ จำกันได้ไหมเวลาแบบชนะหรืออะไรเงี้ยดูดหลีแอคอะไรเงี้ย มันไม่มีใครสนใจกูเลยทุกคนกูท้อว่ะปิดคลิปละ
ไฟประเด็นน่ะ
กูมาทำอะไรคลิปเนี้ยกูมาทำอะไรครับมาเป็นไส้ศึกเหรอหรือว่าอะไรหรือแบบมาอะไรดิ
เรื่องขับ
ไม่ใครจำกูได้เลยอ่ะ เอาละ กูจะฟอร์มแบบทำเป็นเสียงไอน่ะ <coughs> ดูที่จะมีใครจำกูได้ไหมถ้าเงียบแสดงว่าคง ไม่มีตัวตนแล้วครับทุกคน
ขนลุกเลยขนลุกมากเลยค่ะ
เขาว่า ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่เหมือน
กูไอก็ยังไม่มีใครทักกูเลยทุกคน
เหล็กวิน
ฮะ
กูต้องใบยังไงวะ ไออีกทีแล้วกัน
ไม่อยู่ค่ะนินทาได้
เฮ้ยมันหาว่ะ
แซบกัน
แต่น่าจะหาเพราะผมเสียงดังนะครับ ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมจำกูได้ ทักกู ทักกูสิทัก
ที่เขาก็
เร็ว
ไม่บอกเลย
ทัก
มาแล้ว
มาแล้วแม่มึงเลย เอาตรงนะกูยืนดูดบุหรี่จนปอดกูพังละ
ไม่หมดเลยเนี่ย
มะเร็งระยะสุดท้ายแล้วถามอยู่นั่นน่ะใครน่ะใครน่ะเฮ้ยใครจำกูได้เลยเสียงไอกูออกจะมีเสน่ห์แบบ ผมต้องแบบ ไอ้เหี้ยต้องถอดหน้ากากจริงเหรอวะไม่อยากถอดหน้ากากเลยอะทุกคน ถ้าถอดไปเงี้ยน่าจะจำได้ไหมหรืออาจจะแบบว่าแค่เหมือนปะเอางี้แค่ผ้าพันคอละกันอ่ะแค่ผ้าพันคอแค่นี้นะอันนี้คือเอกลักษณ์หลักตัวละครชักนมเลยนะครับ ถ้ามันยังไม่ทักกูก็จบคลิปแล้วล่ะอ่ะโอเค ดีจะมีใครทักกูไหมไอ้บ๊อบมือขวากู เขาบ่ามือซ้ายใครก็ได้ทักกูทีไอ้ละกูไวละมีแบลสุด ไอ้ละทักกู
โอ้ยคุณ
บอสหรือเปล่าไอ้ละมึงพูด
สีเขียวๆใช่ไหม
พูด
ยาวสามใช่อร่อย แล้วก็ถูกหลักอนามัย
ว่าดีจะได้ไม่อ้วน
คาลอรี่
ก็ไม่แปลกใจทำไมมันจำกูไม่ได้ดูดิวันๆทำอะไรครับนั่งจีบแต่หญิงคุยเด็กกับหญิงคุยเด็กกับสาวเฮ้ยมีคนสังเกตว่ะ กูเองไงคุณแผนบอสไงอย่าชักนมอ่ะเฮ้ยอะไรวะ ยืนยันการขอจากผู้เล่นยืนยันที่อะไร
เปล่าไม่มีอะไร สัญญาณมัน
ยืนยันอะไรเนี่ยเฮ้ย
แต่ว่าฉันอยาก
อะไรยืนยันการขอจากผู้เล่น
แต่ว่า
เฮ้ยคนนี้ใครไปบ๊อบ
เอา
ไอ้ละมึงพูดอะไรอ่ะ
อ่ะ
มึงดูดีๆดิใคร
เฮ้ย
คิ้ว
เฮ้ย
แววตา
เฮ้ย เฮ้ย
ตา
ไอ้เหี้ยเอาดิ
ผ้าพันคอ
ใคร
ดูดีดิใคร
ใครเอาดิทายมาสิใครเอ่ย มึงพูดทีไอ้เหี้ยละมึงพูดออกมา
โห พี่แจ็คดอสัน
ฮะแจ็คดอสันไม่ใช่นะ
ฮัลโหลชื่อค่ะชื่อ
มึงพูดออกมา
ก็ใช่ไงครับ
อะไร
ชื่อผม
กูจะปิดคลิปแล้วนะ
หรือว่าจะเป็นแบมแบมก็เซเว่น
แบมแบมก็เซเว่น
นั่นคีระ
กูหล่อขนาดนั้นเลยเหรอวะ
บอสคิดถึงว่ะขอก่อนหน่อยดิบอสคิดถึงว่ะขอก่อนหน่อยดิ
ใช่เหรอวะไอ้ยมันรู้จริงเหรอว่า
ไม่เจอโคตร
กูว่ามันลองใจว่ะไอสัตว์ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยมันจำกูไม่ได้หรอกฟอร์มไงฟอร์มตีเนียนไอสัตว์ฟอร์มตีเนียนกูว่า <laughs> กอดเมียมันแม่งเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยวัดสับโอ้นมใหญ่ดีนะไม่ใช่ <laughs> ใช่เหรอมันจำกูได้เหรอแค่ผ้าพันคอเดียวได้นะ <laughs> ยืนสงสัยกันใหญ่เลย แต่คนในแก๊งไปหมดแล้วเหลือแต่บ๊อบกับไอ้ละละ บ๊อบน่าจะรู้ว่าผมว่าถอดอะไรดีถอดหน้ากากเลยปะถอดหน้ากากแล้วแต่ดิดออกปุ๊บ เฉลยละ ว่า
ใบดีปะเนี่ย
ก็ปกติดีนะ <laughs> ยืนอึ้งกันยัง
บอสจริงเหรอ
รอเฮียเลยมันดูไม่ออกไง
<laughs>
มีความแน่ใจ โอ้ชัดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโคตรคิดถึงบอสอะเอาจริงอะสิริอันนี้บอสบ๊อบบี้อะ
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
ฉันชื่อสิริค่ะ นี้ไม่ทราบว่าชื่ออะไรน่ะ
เขาเป็นหุ่นยนต์นะบอส เนี่ย
ใช่เหรอ
สวัสดี
ใช่
ไม่แล้วที่มึงยืนคุยกับเขาคือมึงจีบหุ่นยนต์เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเป็นหุ่นยนต์ เขามาเที่ยวที่นี่ไงผมก็เลย
ฉันเป็นเพื่อนเขาจากต่างแดนน่ะเขาบอกว่าว่างๆก็มาเที่ยวที่นี่ได้
ทำไมมึงไม่ซื้อ iPhone ไปแล้ววะบ๊อบ
สิริก็อยู่ใน iPhone ไงบอส
ใช่สวัสดีมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
กูกลัวว่ะไอ้เหี้ย <laughs> กูกลัวว่ะ
บางทีฉันก็นำทางหลงหลงลืมลืมน่ะคุณเคยใช้ระบบ
เออ
GPS ไหม
ซิริครับ
ว่าไงคะ
คือผมมายืนในแบบผมไปต่อยเรียกว่าไงอะ ไปเล่นชิงเรียกว่าอะไร airdrop ปะ
ใช่
กับคนในแก๊งนับ10 คน20 คนนะครับแล้วก็มายัดโรงพยาบาลทำไมไม่มีใครจำผมได้เลยอะสักคนหนึ่งอะ
ผมจำได้
<laughs>
ฉันไม่แน่ใจคุณใส่ถุงกระดาษครอบหัวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่มันก็น่าจะจำแบบว่ากลิ่นตัวอะไรเงี้ย
คุณห่างหายไปนานสักเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ1 ปีได้แล้วครับ
โอ้ my god
นี่กูต้องมาคุยกับหุ่นยนต์เหรอไอ้สัตว์
ตาเทนใหญ่ชีคว่ำ1 ปีใครจะจำได้กี่ตัวของ บอสอะ ให้ฉันเรียกแบบว่ามีชื่อเล่นบ้างไหมคะเรียกง่ายๆบอสฉันดูน่าเก่งขามไปน่ะ
บอสมา
แต่ว่าถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วก็ไม่น่าจะลืมกันได้นะ
ก็ใช่ครับผมแบบต่อยกับคนในแก๊งแล้วก็มายันโรงพยาบาลเลยแบบอยู่นานมากเกือบชั่วโมงอะ <laughs> ไม่มีใครจำผมได้เลย
น่าน้อยใจนะ
จำได้
ไม่คือถ้าผม
ไม่มีใครเอะใจมาถามเลยเหรอ
ผมก็สงสัยนะที่ผมไปอุ้มเมื่อกี้
มีไอรักคนเดียวครับ ถาม3 รอบเลยอะ
โอ้โห
แต่มือซ้ายมือขวาคือแบบว่า
ไม่ผมจำได้ผมสาบาน
ไม่คือถ้าไม่ใส่ผ้าพันคอมาก็คือไม่รู้ไงเข้าใจปะ
ไม่แต่ผมดูตั้งแต่แววตาบอสแล้วก็คิ้วแล้วตอนที่ผมยืนส่องตรงเนี้ยที่ซิริเขาถามว่ามาแล้วเหรอ ผมแค่ไม่มั่นใจเฉย
มั่นใจทำไมไม่โทรล่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้บ๊อบดื้อค่ะฉันขอฟ้อง ฉันแนะนำอะไรไปทางที่ดีเขาก็ไม่ฟังค่ะ
ดื้อเรื่องอะไรครับ
เขาชอบหาเรื่องเจ็บตัวโดย ไม่ใช่เหตุอันพอสมควรที่ต้องถูก แบบว่า ต้องเจ็บตัวโดยใช่เหตุนะคะ
สตอรี่เหรอ
นามิพ่อหนูมา
นามิ
พ่อหนู
แล้วหนูอุ้มผู้บ่าวมาด้วย ลาตาเลยพ่อหนูยืนฟังตั้งนานแล้ว
สัญญาตาย
ใช่เขายืนฟังตั้งนานแล้วค่ะ
ใช่หรอ
เขากำลังบอกว่าทำไม
นี่มานี่มานี่
ทุกคนไม่
มาเดินมา
สามารถจำเขาได้
ได้กลิ่นพ่อ
หรือว่าได้กลิ่นของ บอส ค่ะ ประมาณนั้น
ไม่
ไอ้กรรมมนุษย์
ไอ้บ๊อบไอ้คนที่ดูแลลูกสาวกูมีใครบ้างนะกูลืมละไอ้บาสไก่
ไอ้คีระครับไอ้คีระไม่ค่อยดูแล
ไอ้ละไม่ดูเลยแต่บาสดูอยู่
ทำไมอุ้มเดี๋ยวนี้อุ้มผู้ชายแล้วเหรอลูก
เออ ก็พี่เลี้ยงไม่ดูแลค่ะแต่ว่า
ใครดูแลหนูอะ
พี่บาสค่ะแต่ว่าอันนี้เขาก็อยู่ในแก๊งนะคะ daddy เขาชื่อพี่จัสตินค่ะ daddy
ใส่ชุดใส่ชุด
ไอ้เหี้ย
ผมว่าแล้วรู้สึกแปลก
ๆว่าไม่หนูอุ้มผู้ชายอะปกติผู้ชายต้องอุ้มไม่ใช่เหรอ
คือหนูไปทำเขาเจ็บตัวมาค่ะเมื่อกี้นี้ อาตีเขาสลบมาค่ะ
สวัสดีครับ
บาดีมาบอส
เรื่อยๆ เอาให้กอดลูกทำไมอ่ะเสียหาย
ไม่ใช่ครับบอส
<laughs> Daddy ออกจากคุกแล้วเหรอคะ
ใช่เพิ่งออก
Daddy จะกลับมาแล้วใช่ไหม
ใช่ daddy จะกลับมาละ
จริงเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ย
คือทุกคนในแก๊งต้อง
สัตว์
การ daddy
กูกลับมาทำยูทูบไม่มีเวลาแล้ว กลับมาวันละ10 นาทีไอ้สัตว์มา cast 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 แล้วก็ออก
โอเค daddy พูดแล้วนะ
พี่วาไปไหนอะ
ขอแป๊บนึงนะคะ
โทรไม่ติดอ่ะ
คิดละตามดิพี่เลี้ยงอ่ะ
บอกไปนอนไม่ใช่เหรอมึง
คือผมอยาก กลับมา stream GTA ด้วยทุกคนแต่ว่า มันเป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นนานมากแบบมันนานเหมือนใช้ชีวิตจริงๆอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ ซึ่งผมต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างอะมัน
กำลังมา
ผมอยาก stream ให้ทุกคนดูนะเว้ยเฮียแล้วแบบ <sighs> ไม่รู้ว่ามัน คิดถึงนะเว้ยทุกคนคิดถึงคนในแก๊งคิดถึงบรรยากาศอะไรเงี้ยมันสนุกอะ แล้วเป็นเฮียยืนเงียบกันเนี่ย มันกลัวกลัววะ
เออ daddy คนนี้เพื่อนหนูชื่อซิริ
ใช่ค่ะฉันเป็นเพื่อนนามิด้วย แล้วก็โบอาน่ะ
เขาโหดมากเลยนะคะ
เขาเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาเป็นหุ่นยนต์เป็นเพื่อนหนู
เขา อยู่แก๊งดูไว้
อยู่แก๊งดูไว้ด้วยเขาแบบ ชอบแทงอ่ะ
อ๋อฉันเป็นตัวเปิดน่ะหุ่นยนต์สังหารน่ะ
หุ่นยนต์สังหาร
ยังไม่ได้เปิดโหมดอันนี้คือเปิดโหมดแบบว่ามิตรภาพน่ะ
หมวกแก๊งดูไว้นี่แก๊งดังมากเลยนะ
มีโหมดอะไรบ้างอ่ะ
ก็แบบว่าโหมดแบบว่าบทสังหารเลยน่ะอาฆาตจริงๆน่ะ
โห สั่งถอดเสื้อผ้าได้หรือเปล่าวะหุ่นยนต์อะ
ขอหนึ่งท่อน
มึงก็มาดิไอสัตว์มึงกระจอกเหรอ
โอ้
daddy กลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่
daddy ออกจากคุกแล้ว
เลย
<laughs> ออกจากคุกคุณติดคุกเหรอเนี่ย อ๋อตอนผมจะไปผมน่าจะบอกไปว่าติดคุกอะครับ ก็คลิปต่อไปก็น่าจะเป็น story เดือดๆนะ
ก็ดีเลยพี่จะได้ฟ้องเรื่องที่น้องทำทั้งหมดเดี๋ยวฟ้อง daddy เอาดิ
เรามีเรื่องฟ้อง daddy
พี่มีเยอะกว่าพี่มีเยอะกว่า
ก่อนจะฟ้องอะไรกันละ เสื้อ
น้องเป็นคนชวนหนูไปใส่
นั่นโยนกันอีกไอ้สัตว์
น้องนั่นแหละ
เสื้อหัวนมโผล่ไอ้เหี้ย
ทั้งคู่อ่ะ พูดไม่เคยฟัง
นี่ขนาดกูมาเข้าแบบจะเข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยสรุปล่อไปแล้วครับเกือบชั่วโมงแล้วครับตอนนี้
แต่เรื่องนามิมีหนุ่มอันนี้ก็จริงเหมือนกัน
เออ daddy แฟนที่โบอา
เออเราไม่มองฟ้าเลิกกันแล้วเหรอลูก
เลิกแล้วค่ะเพราะว่าพี่มองฟ้าเขาไม่รู้จริงเข้ากันไม่ได้อะ
พี่โบอาก็ไปมีแฟนอีกคนนึง
ไม่ได้มีแฟนเขาไม่ได้เรียกว่าแฟนแบบนั้นเขาเรียกว่าแฟนตรงไหน
คุยอยู่กับอีกคนนึงที่อุ้มเมื่อกี้เนี่ยอยู่แก๊ง99999อ่ะ
999เฉยๆเถอะไม่ได้99999อ่ะทำไมน้องต้องใส่ร้ายพี่ตลอดเลยอ่ะ
นี่คือนานๆกูมาทีคือมึงมาทะเลาะกูเห็นยังไม่ได้สัตว์
วันนี้มานานไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะไปนอนละ
อ้าว
เอาของก่อนได้ไหมก่อนไปอ่ะเก็บไว้ตั้งนาน รอบอสมา
ของอะไรอ่ะ
ของที่มันคู่กับบอสอ่ะ
อะไรวะ
daddy พาลูกไปค่ะไปจกน้ำมันกับน้ำยาได้ไหมถ้า daddy มาพรุ่งนี้ก็ได้ลูกไม่มีน้ำยาน้ำมันจะตีของแล้ว ไม่มีใครพาไปเลยอ่ะ
ก็อยู่แต่กับผู้ชายไงจะมีเวลาไปทำได้ยังไงหรอก daddy ต้องจัดการนะคะเพราะว่าหนูอ่ะรอฟ้องตั้งนานแล้วด้วย บอกน้องนั่นแหละ
สัตว์
ไม่
อีก2 วันเดี๋ยว daddy มา
โอเคค่ะ
ตาบ๊อบอะไรอ่ะที่จะให้กูอ่ะ
มันต้องไป trade ที่ร้านอ่ะ ให้ตรงนี้ไม่ได้
คืออะไรวะปืนเหรอ
ของ
ที่คู่กับบอสไง ของที่คู่มานานน่ะ
อยากรู้ว่าอะไรวะ
คู่อ่ะอะไรจะไม่ spoil แล้วกันนะต้อง
ไป
ทำอะไรคะ
พี่บัว
บอสครับซื้ออะไรครับผม ขายละ กระหลานม่วงน้อง
ขายเชี่ยอะไรวะ นี่เหรอ
หมัดอะ
ฟ้า
เชี่ยโคตรเท่ แล้วบอกน้ำมันใส่ฟ้า อันไหนวะนี่อันนี้ปะ เชี่ยมันของกูนี่ว่าหา
ใช่ของบอสเลย ผมยืมมาแล้วลืมคืนเองอ่ะเอาจริงอ่ะ
กูว่าแล้วหานานหาไม่เจอ
ผมแอบเข้าไปในบ้านบอสไงแล้วหยิบออกมา
บัตรใส่ฟ้า
ดูราศีจับถนัดข้างขวาด้วยนี่ถนัดขาข้าง
กูใส่อันนี้แล้วเหมือนกูได้กลิ่นยืนครบ15ยังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ เอาเรื่องนั้นเลยไง
เอาเรื่องนั้นเลยเหรอบอส
มันได้กลิ่นอ่ะ
ไม่มันมีแบบพีคกว่านั้นแบบผมยืน25บอส
ที่ไหน
ที่นี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่หาบอสดูครับตอนนั้นเล่นแบบไม่ขึ้นสภาไง
แต่ว่ามันก็ไม่มันเท่ายืน15แหละ
ใช่แต่ยืน15มันพีคสุดแล้วมันเป็นอะไรที่มันสุดแล้วครับตอนนั้นอะ
อยากได้ feel แบบนั้นไว้เฮีย
ผมอยากเจอมันครับ
เออ จริง
ๆผมไม่ค่อยพร้อมเลย
ว่าไปตีสนับสองดีกว่ามั่งผมว่า
พวกมึงพร้อมถามคนอื่นแล้วคนอื่นพร้อมหรือเปล่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาไงถ้าผมพร้อมทุกคนพร้อมบอสเชื่อผมคือถ้าผมนำแม่งมันก็เอากันหมดครับ
ไม่พวกเราพร้อมแต่แก๊งอื่นนะ
อ๋อนั่นแหละอันนั้นก็ไม่แน่ใจครับ
เริ่มง่วงแล้วเจอกันอีก2 วันบ๊อบ บ๊อบบ้าเจอกัน
ครับบอสดูแลตัวเองด้วยครับ
ครับผม
ดี
อีก2 วัน
นี่คิดถึงลูกบ้างไหม
คิดถึงดิ
วะ
แล้วดี้ยืนดูหนูสองคนตั้งนานอ่ะจำได้ดี้ไม่ได้หรอ
ลูกก็
หนูจำ
สงสัยอยู่เพราะลูกก็เป็น อยู่อ่ะ
ใช่หรอ
ไม่ตอบอ่ะ ไม่ใส่ถุงคลุมหัว
คนที่ใส่ถุง
ใช่
แสดงว่ามาตั้งนานแล้ว
ใช่มาแล้วนานมาก
ๆเอาอีหุ่นยนต์มึงยังอยู่อีกเหรอไอ้สัตว์
หนูดีใจจัง เหมือนของขวัญพิเศษเลย
อีหุ่นยนต์มันมาด้วยเหรอเนี่ย
ถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าไหมรูปนึงนามีแต่งตัวโป๊ะ โป๊ะ
นี่รู้ไหมตอนเนี้ย ติดคิ้วเข้าไม่ได้แล้วนะ
ใช่เหรอ
คนเล่นเยอะมาก
นี่ถ่ายตรงสะพานอ่ะ
ได้เลยนามิมาถ่ายรูปกัน
ไปสิริลงก่อนก็ได้นะ
นกขอกอดคอแบบนี้
สิริถ่ายรูปให้หน่อย สิริ
ฮะถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ย มันมีโลแบบเป็นหุ่นยนต์ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยกูไม่เคยเจอเลย
ถอดแว่นทำมือเป็นอะไรน่ะ
F5 ค่ะ นี่เห็น ATK ข้างหลังด้วย
น้อง เอียงคอสิ
โอเคก็ได้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เขามาทำอะไรกันอะ
ถ่ายรูปเอ้ย
อมยิ้มนี่พ่อเราเอง
พ่อพี่เหรอ
ใช่
แก่ดีสวัสดีค่ะพ่อ
โอ้ สวัสดีครับ
ทำไมต้องแย่งสิริพูดก่อนน่ะกำลังจะ
อีสัตว์มันด่ากูแก่นี่สะเทือนชีวิตจริงนะอีสัตว์นรกนี่
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่บอกฉัน
นามิทำอะไรเนี่ย
พร้อมนะคะ
กูตลกสิริวะ
นับเลย
กูหาสิริวะไอ้เหี้ย
วันเดือนปี บอสหันหน้าหนีทำไมคะ
พศกับพุทธศักราชไปไหน
วันเดือนปี อีกรูปหนึ่ง
ตลกสิริไว้
แต่รูปครอบครัวน่ารัก
ใช่ ยิ้มชีส
กล้วยดูดิ
ตา
กล้วย
กล้วย
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
อีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปสุดท้ายแล้ว
กูจะหลับแล้ว
แต่ท่าก็ได้นะ
ช่วงนี้นอนเร็ว
คุ้ย
ควาย
กล้วย
ควาย
บอ
ควายอ่ะควาย
ทำปากจูสิทำปากจู
นี่
ได้ยัง
1 2 3
ชีส
อีด
ปวดขี้
ไม่ปวดขี้เรียบร้อยค่ะ
ที่รู้ไหมช้าก็มา
ใช่
ช่วงนี้ไปไหนไม่รู้
ไอชาร์กมาหาด้วยมาวันเดียวไปต่อยกับใครก็ไม่รู้
daddy ไปแล้ว daddy ไม่ไหวแล้ว
ได้ค่ะฝันดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันค่ะ
กูจะหลับอยู่แล้วทุกคน1 ชั่วโมงไอ้เหี้ยกูกลับมา cast 15 นาทีไอ้สัตว์รอไป1 ชั่วโมงนะครับจังหวะนี้จบแล้วนะครับพี่เฮียพี่อยากกลับมา stream กลับมาเล่นด้วยทุกคนเดี๋ยวขอคิดดูก่อน แต่มีแนวโน้มที่จะกลับมานะครับแต่ <laughs> ไม่รู้ว่าพี่อยากแบบ พูดไม่ถูกทุกคนมันถ้ากลับมาก็อาจจะ stream ใน YouTube นะทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ stream นานนะแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบมานานแบบแต่ก่อนนะอาจจะนะอันนี้คืออาจจะแต่พี่อยากทำแนวแบบเป็นคลิปมากกว่านะครับมันไม่รู้ดิ ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับก็ชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ก็ <laughs> ช่วงนี้นอนเร็วครับเล่นนานไม่ได้ ตี 1เที่ยงคืนก็ง่วงละถ้าชอบก็กดไลค์ไปครับเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิป GTA หลายๆคลิปบ่อยๆให้บ่อยขึ้นนะครับก็ห่างหายไปนานก็ขอโทษด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
นม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กูมาตรฐานกู